สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paerlamind นะคะ วันนี้จะมาเลือกกองไพ่กันนะคะ ในหัวข้อ weekly reading pick a card for ความสัมพันธ์ที่เงียบไป หรือความสัมพันธ์ที่แยกห่างกันไปเนี่ย เขาคนนั้นน่ะ คิดอะไรอยู่นะ นะคะ ลองเลือกกองไพ่ที่ถูกใจที่ชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวช่วยเลือกให้นะคะ ก็คือกองที่หนึ่งเป็นอันนี้ อ่ากองที่สองเป็นหมูกินนม กองที่สามเป็นหมูนอนแอ้งแม้งนะคะ กองแรกก็เป็นหมูใส่ชุดอนุบาลเนาะนะคะ เลือกกองไหนคะ โอเค เดี๋ยวหายใจเข้าออกลึกๆ ทำใจสบายๆนะคะ เราเลือกกองไพ่เลยค่ะค่ะ สำหรับคนกองที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ หมูน้อยอนุบาลนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้สถานะความสัมพันธ์สถานการณ์ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์สถานการณ์นี้เป็นยังไงกันบ้าง ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วเหมือนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น อาจจะต้องมีการจบลงของอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเจ็บปวดความเสียใจอะไรบางอย่างเข้ามา แต่มองว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาสู่เรามากขึ้นนะคะ แม้ว่าจะต้องผ่านความเจ็บปวดหรือเรื่องราวความเสียใจอะไรกันเนี่ย แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆถูกคลี่คลายลงได้มากขึ้นนะคะอืมตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ แต่มันก็เหมือนแบบปัญหาปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายลงเบาบางลงนะคะ มาดูใจเขาดีกว่าเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้ เขาคนนั้นเนี่ยยังมีความหนักแน่น มีความที่แบบยังอย่างรากลึกกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ใจเขายังมีความหนักแน่นมั่นคงกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ มองว่ามันเป็นอะไรที่อยู่ในใจลึกๆเขาเลยล่ะนะคะ เขาเองอ่ะก็ยังดูท่าทีอยู่นะ รอจังหวะและโอกาสในการที่จะแบบให้ความสัมพันธ์นี้มันสานต่อกันได้ มันก้าวกันไปต่อกันได้นะคะ แต่ตอนนี้เขาขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่เขาสบายใจที่เขามีความสุขก่อนนะคะ เนาะ เออ แล้วมาดูกันสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขาทั้งสองนะ นะคะ คุณกับเขาความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นคะ คุณกับเขาความสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์คุณกับเขาในสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงคะ มันอาจจะมีการติดต่อเข้ามาหรือมีการที่แบบได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาอะค่ะ เกิดขึ้นนะ อาจจะมาแบบเนียนๆหรือว่ามีการที่แบบมาแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาแบบยังจับต้องไม่ค่อยได้มากนักนะคะ เพราะว่าตัวความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีอะไรที่แบบยังลังเลยังสับสนกันอยู่ ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนกันนะคะ เหมือนต่างคนต่างก็เริ่มแบบพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ต่างคนต่างก็รู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ยก็มีความสุขดีแล้วนะคะ มันทำให้แบบ ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ยินข่าวสารจากเขา เขาอาจจะได้ยินข่าวสารจากเราเนี่ยมันก็ยังมีความ play safe กันอยู่ระหว่างทั้งสองฝ่ายอยู่ นะคะ อืม อ่ะ แล้วมาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนในกองนี้ คนในกองนี้ช่วงนี้เขาอยากให้เราอะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการที่แบบหาความมั่นคงเข้ามาในชีวิตเนาะนะคะ มองว่าไม่นานเนี้ยไม่ไม่อีกไม่นานนะคะ จะได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอาจจะต้องยึดมั่นกับการที่แบบ โฟกัสกับเป้าหมายเรื่องอื่นไปก่อนนะคะเนาะไปโฟกัสกับเรื่องของการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยการแบบสร้างฐานะสร้างตัวตนนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะแบบ มีการที่แบบต้องมาเคลียร์เรื่องราวในอดีตกันนะนะคะ อาจจะต้องมีการที่แบบ เริ่มสานสัมพันธ์กันจากเพื่อนฝูง หรือมีเพื่อนเข้ามาเป็นตัวกลางนะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาอยากจะบอกว่าเรายังไม่มีอะไรต้องกังวลมากมายนะคะ ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ มองว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วอ่ะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ มีความที่ เรากับเขาอ่ะมันมี ใจที่มันตรงกัน แต่ว่าเราทั้งคู่อ่ะอาจจะต้องมีการเยียวยา ต่างคนต่างไปเยียวยาตัวเองมาก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ให้มันแน่ชัดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะได้มีการวนเวียนกลับมาในรูปแบบของเพื่อน กลับมาพูดคุยกันแบบ ยังจับต้องหาสาระไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นแบบไปอย่างสบายๆ ไปอย่างชิลๆ ไปเหมือนเพื่อนฝูงคุยกันนะคะ เนาะนะคะ ในตอนนี้ก็อย่าเพิ่ง ไปโฟกัสอะไรมากเนาะ ขอให้มีความสุขกับปัจจุบันแล้วก็ enjoy กับชีวิตเยอะๆนะคะ เนาะ ก็ขอให้คนในกองนี้นะคะ พบเจอกับความรักที่ดี ถ้าข้อความตรงไหนไม่ใช่ไม่ถูกใจ หรือไม่ตรงกับสถานการณ์ ก็ขอให้ปล่อยทิ้งไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ คนกองที่สองนะคะ วันนี้เรามาดูในหัวข้อ ระหว่างที่เงียบไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เรากันบ้างนะ เขาคิดยังไงกับเราบ้างนะกันนะคะ มาดูสถานการณ์ตอนนี้ดีกว่า ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้คะ จริงๆแล้วอ่ะ คนในกองเนี้ย <laughs> เหมือนกับว่าจริงๆก็ยังมีใจให้กับเขาอยู่นะ ยังอยากที่จะเป็นคู่ อยากที่จะเคียงข้างกัน แต่เหมือนกับว่าช่วงนี้เราพยายามที่จะปฏิเสธที่จะรับรู้หรือการปฏิเสธที่จะแบบได้รับอะไรเกี่ยวกับเขาเข้ามาเหมือนกัน เหมือนกับว่าเราเริ่มสิ้นหวัง เราเริ่มแบบรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไม่มีทางไปแล้วอะนะคะ เริ่มท้อใจถอดใจแล้วเหมือนกันกับความสัมพันธ์นี้ถึงแม้คุณจะยังมีใจให้เขา ยังมีความรู้สึกดีๆให้เขาก็ตาม แต่คุณเริ่มที่จะแบบเอาหูไปนะ เอาตาไปไล่ เริ่มแบบเอาใจไปวางที่อื่นแล้วอะ เริ่มแบบรู้สึกว่ามันสิ้นหวัง เริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีทางไปนะคะ อืม แล้วมาดูดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ ตัวเขาเองอะค่ะ ก็ยังคิดนะถึงการที่แบบยังอยากที่จะเปิดหาความจริงที่มันมีอยู่ มีซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขายังคิดและฝันยัง เพ้อยังฟุ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยู่ค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าแบบ จะพยายามแบบ ไม่สนใจพยายามที่จะปล่อยวางแล้วเหมือนกัน ตัวเขาเองอะนะ ก็คือแบบ มีความที่อยากจะรู้อะว่าใจจริงๆแล้วเราคิดยังไงอยากที่จะค้นหาความจริงเหมือนกันค่ะ อยากที่จะค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันนะ อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเราอะยังมีเขาอยู่ในใจไหมอะ แล้วในหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้ความสัมพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ ในหนึ่งสัปดาห์นับจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นไหมคะ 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 มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ คุณอาจจะเริ่มกลับมาเป็นช่วงเวลาอาทิตย์เนี้ยนะ เป็นอาทิตย์อาทิตย์ที่คุณน่ะกลับมาฟังเสียงใจของตัวเอง เริ่มสร้างความมั่นใจของตัวเอง เริ่มเริ่มมีการ create อะไรใหม่ๆขึ้น เริ่มมีการที่แบบเยียวยาตัวเองมากขึ้น คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองตามลำพัง บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เออพยายามที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน รู้สึกแบบมันโดดเดี่ยวเหลือเกิน แต่คุณอะกำลังหันมาสนใจในเรื่องเสียงของตัวเองมากขึ้น ความเชื่อของตัวเองมากขึ้น พยายามที่จะเยียวยาตัวเองมากขึ้น เพื่อที่พยายามที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากพันธนาการทางอารมณ์ พันธนาการทางความรู้สึกอะไรต่างๆ ตัวคุณเองอ่ะกำลังพยายามแสวงหาทางที่จะมีความสุขให้กับตัวเองอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้มองว่าเป็นสัปดาห์แห่งการเยียวยาของคุณนะนะคะ เหมือนคุณอ่ะจะเริ่มแบบ ออกถอยออกมาใช้เวลากับตัวคนเดียวตามลำพัง พยายามหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ อืม โอเค แล้วภาพไพ่เขาอยากจะบอกอะไรเรากันนะ กองนี้แพรว่าเขาอยากจะให้เราหันมาดูแลจิตใจตัวเองค่ะ อยากจะให้เราอ่ะเรียนรู้การที่จะให้อภัย เรียนรู้การที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันนะนะคะ ความสัมพันธ์หรือชีวิต ส่วนทั่วไปของเราเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขายังไม่อยากให้เราหมดหวังนะ ยังอยากให้เราอ่ะมีความหวังในการที่จะพบเจอความรักดีๆ อาจจะไม่ใช่ความรักครั้งนี้ อาจจะเป็นความรักครั้งถัดไปที่มันดีขึ้นนะคะเนาะเขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนในกองนี้เป็นคนที่มีสิ่งดีๆมากมายนะ แล้วเราสามารถแบ่งปันความสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับผู้อื่นได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ถ้ามันผิดพลาดอะไรอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของเราเลย Don't blame yourself อย่ามองว่าเป็นความผิดของตัวเอง หรือเป็นความผิดของใครนะคะ เพียงแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยช่วงเนี้ยเขาอยากให้เราอะ let go ไปค่ะ ปล่อยไปนะคะ ปล่อยไปสบายๆ ไม่ต้องไปยึดติดยึดมั่นอะไรกับมันทั้งนั้นนะคะ ตอนเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องกลับมาโฟกัสที่กลับไปทำงานในสิ่งที่แบบเราได้แสดงภาวะเป็นผู้นำได้ create อะไรใหม่ๆ ได้นำสร้างสิ่งอะไรใหม่ๆอะค่ะ เขาอยากให้เราอะเอาความ create หรือความอารมณ์อ่อนไหว ความความอารมณ์สุนทรีต่างๆเหล่านี้ไป create อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆ เป็น คนคิดไอเดียใหม่ๆ อะไรขึ้นมาแทนที่จะไปจมหรือไปติดยึดกับอารมณ์ต่างๆที่มันอ่อนไหวนะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาไปอีกครั้งได้นะคะ มันยังมีโอกาสนะ เพียงแต่ว่าเราจะเรียนรู้ในการที่จะให้อภัยเขาและตัวเราเองได้จริงๆไหม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ผิดอะไร ถึงแม้ว่าเขาอาจอาจจะผิดหรืออาจจะไม่ได้ผิดอะไรก็ตาม เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง รักตัวเองให้ได้เหมือนกัน เช่นเดียวกับการให้อภัยเขานะคะ แล้วก็จริงๆแล้วช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่สิ่งดีๆต่างๆเริ่มเข้ามาหาสู่ชีวิตเราได้มากขึ้น เพราะเราเริ่มเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น แต่อาจจะต้องยังมีการระมัดระวังอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังเป็นอะไรที่แบบเรายังวางใจไม่ได้นะคะ แต่ก็อยากจะให้เชื่อในสัญชาตญาณ เชื่อในเซนส์ เชื่อในความรู้สึกของตัวเอง อาจจะแบบอะไรที่มันมาเตือนเตือนเราอะว่าสิ่งเนี้ยไม่ไม่มีอะไรน่าสงสัยหรือมีอะไรผิดปกติเนี่ย อาจจะต้องเชื่อสัญชาตญาณเชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ ว่ามันแปลกๆว่ามันมีอะไรเล็ดลอด ที่มันไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็มองว่าอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวนะ เราอ่ะเป็นคนคนในกองนี้น่าจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์หรือเป็นคนที่สามารถคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี เขาอยากให้เราลองเชื่อเสียงสัญชาตญาณตัวเองค่ะ แล้วเอามันมาเตือนตัวเอง เอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ขอบคุณคนในกองนี้มากเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้พบความรักดีๆ หรือสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ เปลี่ยนกองหรือว่าเปลี่ยนคลิปใหม่นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ
คนกองที่สามนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Paerlamind Channel นะคะ มาดูกันดีกว่ากองนี้หมูนอนอึดนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์ตอนนี้ของคนในกองนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สถานการณ์ของคนในกองนี้ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เหมือนคนในกองนี้จริงๆแล้วสถานการณ์ของคุณอ่ะเหมือนคุณกำลังคิดวนไปวนมาคิดแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้อะว่าจะไปทำยังไงต่อดีกับความสัมพันธ์นี้มองว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังมีอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงไปตรงมาแล้วคุณตัดสินใจเลือกไม่ได้อะว่าควรคุณจะทำยังไงต่อมันเหมือนแบบคุณไม่แน่ใจอะว่าทิศทางเนี้ยของความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อกันแน่มันไว้ใจได้ไหมนะมันวางใจได้ไหมนะเราควรจะเลือกทางไหนดีในความสัมพันธ์นี้นะคะเหมือนเนาะแพรว่าไพ่ เขาอยากจะบอกอย่างนี้นะคะ แล้วคนในกองเนี้ย เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคนในกองนี้ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณคนในกองนี้ เขาอะยังมองว่าเราอะเป็นสิ่งดีๆนะคะที่เขาอยากก็อยากจะทำอะไรดีๆให้กับเราเหมือนเขามีคิดมากมายก่ายกองเลยนะว่าอยากจะทำอะไรดีๆให้กับความสัมพันธ์นี้แต่เขาเองก็แบบเหมือนกับ มีความแบบไม่แน่ใจอะว่าเขาควรจะทำออกไปดีไหมหรือควรจะปล่อยเฉยๆทำเป็นไม่สนใจอย่างนี้ต่อไปดีจริงๆเขามีใจที่อยากจะทำอะไรดีๆที่มันสร้างอะไรความชัดเจนขึ้นมาเหมือนกันนะคะแต่เหมือนแบบกลัวว่าแบบถ้าหยิบยื่นสิ่งอะไรต่างๆให้เราแล้วเราไม่สนใจอ่ะเขาจะเป็นยังไงอืม อ่าแล้วหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้นะคะ คนในกองนี้จะเจอสถานการณ์แบบไหน หนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้คนในกองนี้จะเจอสถานการณ์แบบไหนคะ เหมือนกับหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้เราจะเริ่มมีความชัดเจนในความคิดของตัวเองมากขึ้น เริ่มตัดสินใจอะไรได้อย่างหนักแน่นมากขึ้น เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ แล้วมันทำให้เราเริ่มมีกำแพง เริ่มมีขอบเขตอะไรที่มันชัดเจนขึ้น แบบฉันเป็นอย่างนี้นะ ฉันเป็นตัวของฉันอย่างเงี้ย ฉันรับไม่ได้ถ้าเธอทำอย่างนี้ ฉันรับไม่ได้ถ้าเธอทำอย่างนั้น ฉันก็มีความป้องกันตัวเองเหมือนกัน ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรฉันง่ายๆ ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนกับฉันนะคะ อะไรประมาณนี้ เหมือนกับว่าเราอาจจะเริ่มแบบคิดทบทวนตัวเองมากขึ้น แล้วมันมีความชัดเจนในความต้องการของตัวเองมากขึ้น เริ่มจะแบบเด็ดเดี่ยวมากขึ้น แล้วก็มีความแบบมีแรงบันดาลใจในการที่จะ create อะไรใหม่ๆมากขึ้น create อะไรดีๆมากขึ้น สร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มากขึ้นนะคะ อืม อ่ะแล้วมาดูกันดีกว่าว่าไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคนกองนี้ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคนกองนี้คะ แนะนำคนในกองนี้นะคะ อาจจะยังไม่ต้องแบบพยายามไปบังคับหรือพยายามไปทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์เราตอนนี้มันเป็นไปได้ดั่งใจนะคะ ให้เราเชื่อเสมอว่าเราอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราคู่ควรกับความสัมพันธ์ดีๆสิ่งดีๆ ถ้ามันยังไม่ใช่ในตอนนี้ก็แสดงว่า คนคนนี้หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา ตอนนี้เขาอยากให้เราไปโฟกัสกับการมีความสุข enjoy entertain กับตัวเองค่ะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาสำหรับคุณที่จะมาโฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆแล้วเขาอยากจะให้เราเอาเอาเอาเวลาไปสร้างแบบ ความสัมพันธ์ดีๆ หรือสร้างแรงดึงดูดให้ตัวเองดีกว่า ทำตัวให้สวยนะคะ แล้วมันจะดึงดูดคนดีๆเข้ามานะคะ แล้วเขาก็อยากให้เราอ่ะกลับมาดึงความมั่นใจในตัวเองสร้างรากฐานทางจิตใจที่มั่นคงให้ตัวเองกลับมาค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะต้องหันมาโฟกัสแสวงหาความสุขกับปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นประเด็นในอดีตที่มันยังค้างคาใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากความสัมพันธ์นี้หรือความสัมพันธ์ก่อนๆหน้าค่ะ เขาอยากให้มันวาง เขาอยากให้เราวางมันลงนะคะ เขาอยากให้เราเรียนรู้นะคะ แล้วเอามาปรับปรุงตัวปรับปรุงใจนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ แค่เรากับเขาสองคนมองว่ามันมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังมีความไม่ชัดเจน มันยังมีความที่แบบเออไม่รู้มันจะแบบเอายังไงต่อนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่มาเกี่ยวข้องที่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของคนสองคนนะคะ คือ อาจจะเป็นปัจจัยอย่างเช่นหน้าที่การงานเขาหน้าที่การงานเรา หรือความเป็นอยู่ของเขาความเป็นอยู่ของเราอะค่ะ ที่มันยังไม่แมทช์กันในตอนนี้ ที่มันมันอาจจะไม่ถึงขั้นไม่แมทช์นะคะ แต่มันอาจจะยังแบบหาทางบรรจบกันได้ยากอะค่ะในตอนนี้เนาะ ตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าให้เราหันมาโฟกัสกับการที่แบบเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตไปก่อนนะคะ แล้วก็ดึงสร้างสร้างความมั่นใจให้ตัวเองดึงดูดสิ่งดีๆให้ตัวเองก่อน ทำให้ตัวเองมีแรงดึงดูดมีเสน่ห์ดึงดูดก่อนนะคะ แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุดก่อน มองว่าจะเป็นการจอบตอบโจทย์ของคนกลุ่มนี้ได้ดีที่สุดนะคะสำหรับใครก็ตามที่เลือกกองนี้นะคะ ก็ขอให้คนในกองนี้นะคะ พบเจอแต่ความรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าข้อความตรงไหนที่ยังไม่ใช่ไม่ถูกใจไม่ตรงใจนะคะ ก็ขอให้วางทิ้งลงนะคะ แล้วก็ถ้า จะเลือกกองอื่น หรือเลือกคลิปอื่นก็สามารถไปลองดูได้นะคะ ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ